NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
ไปกันที่จังหวัดหนองคายกันบ้างค่ะ เขาได้จัดโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นเยาวชนประชาชนค่ะได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อสร้างความสามัคคีค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดหนองคายค่ะที่ทำการปกครองจังหวัดหนองคายได้จัดให้มีโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะโดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลสมาชิกวุฒิสภาเป็นวิทยากรในการบรรยายค่ะเกี่ยวกับความสำคัญของสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะและอุดมการณ์ประชาธิปไตยตามแนวทางการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการน้อมนำพระบรมราโชวาทตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเยาวชนประชาชนได้ร่วมกันพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างสามัคคีเสริมสร้างความรักความสามัคคีและปรองดองของประชาชนและความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันหลักของชาติค่ะเพื่อระดมสมองสร้างพลังโดยการปลูกฝังและเสริมสร้างกระบวนการคิดและการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ค่ะเพื่อเป็นรากฐานของการพัฒนาสังคมให้มีความปรองดองสมานฉันท์ค่ะ